สวัสดีครับ ผมชัยสิทธิ์บุตรคำครับ เรียนภูมิสถาปัตยกรรม รุ่นที่หนึ่งนะครับเป็นรหัสที่เข้าที่แม่โจ้ที่มหาลัยแม่โจ้นี่ก็คือ รหัสสามแปดนะครับเข้าปีสามแปด แล้วก็เรียนที่ที่ที่คณะตอนนั้นยังเป็นคณะผลิตกรรมการเกษตรนะครับก็เราผมก็เรียนมาห้าปี ก็จบไปช่วงนั้น เศรษฐกิจ ฟุบต้มยำกุ้งนะครับพอจบแล้วเนี่ยก็เข้าไปทำงานบริษัทออกแบบแล้วก็เป็นพนักงาน พนักงานอยู่สักปีหนึ่งแล้วก็เข้าไปทำงานราชการแล้วก็สักปีหนึ่งเราก็ไม่ชอบแล้วงานราชการก็เข้าไปงานออฟฟิศออกแบบ สัก สองปีก็เลย มาทำบริษัทของตัวเองนะครับโครงการใหญ่ๆหน่อยก็อย่างเช่นแบบ ออกแบบ รีสอร์ทนาวาน่าที่ที่ชลบุรีนะฮะก็ยังมีรีสอร์ทที่ที่กระบี่ชื่อชื่อชื่อนัสุรีสอร์ท นะครับ อันนั้นอันนั้นทำทั้งโครงการทั้งสถาปัตยกรรมแล้วก็ทั้งภูมิสถาปัตย์คือทำทั้งโครงการเลยนะครับแล้วก็ยังมีงานย่อยๆอย่างเช่นแบบพวกออฟฟิศจอห์นสันแอนด์จอห์นสันไลออนไทย แล้วก็เป็นบ้านพักอาศัย ผลงานที่ประทับใจนะฮะคืออย่างนาวาน่าเนี่ยครับ ได้ได้ได้ออกแบบตั้งแต่ คือปกติ landscape บางทีเราเราออกแบบในพื้นที่ที่แบบเขาวางผังมาแล้วนะฮะเราก็ออกแบบ landscape วางต้นไม้ทำ landscape ทำ hardscape อะไรแต่นาวาน่าเนี่ย เราคุยกับสถาปนิกตั้งแต่ตอนที่ที่ยังโล่งๆไปดู site แล้วก็แบบ landscape มีมีบทบาทในการวางผังเลยนะฮะเราก็วางผังกับแล้วแล้วทางสถาปนิกเขาเชื่อเรามากนะฮะอันนั้นอันนั้นอันนั้นถือว่าเป็นแบบ สื่อถึง landscape ในการวางผังเยอะๆเลยนะครับเป็นเป็นรีสอร์ทที่ติดติดทะเลนะฮะความประทับใจตั้งแต่ตอนสมัยแบบ เข้ามาตอนปีหนึ่ง ผมผมเอนทรานซ์เข้ามานะครับตอนปีหนึ่งเป็นรุ่นแรกของภูมิสถาปัตย์ ตอนนั้นยังเป็นตึกมีตึกเก่าตึกตึกเก่า แล้วก็ความเขียวของมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยยังมีเยอะอยู่แล้วก็ตอนนั้นถ้าเส้นเดินทางของหน้าหน้า หน้าแม่หน้ามหาวิทยาลัยเป็นสองเลนสวน เราก็ออกจากลูกทุ่งนิดนึงอะฮะแต่ก็สนุกสนาน มันเป็นความประทับใจในชีวิตเลยนะฮะ คือผมผมอยู่กรุงเทพแล้วก็เอนทรานซ์มาอยู่ที่นี่คณะแล้วทางคณะเนี่ยทั้งคณาจารย์แล้วก็ ทาง ทุกทุกท่านที่ที่อยู่เนี่ยครับให้ความอบอุ่น พอเราจบแล้วเราไปทำงาน เราก็รู้เลยว่าแบบเออที่เนี่ย ตอนตอนเราเรียนเนี่ยเราก็เอ๊ะเราได้อะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งคิดว่าเอ๊ะเราได้อะไรบ้างแต่พอไปจบไปเนี่ย มันมีการปรับตัวเรื่องเรื่องการ การทำงาน ซึ่ง มานั่งคิดดูแล้วเนี่ยถ้าถ้าเราไม่ได้เรียนอะไรที่มัน ตรงสายวิชาชีพอะไรห้าปีอย่างเงี้ย เราคงไม่ได้ปรับตัวได้ได้โอเคตอนตอนทำงานอะแต่มันรู้สึกแบบ มีพลังมีความอดทนมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้แบบมันก้าวก้าวในอาชีพก้าวใน ใน ก้าวข้ามความที่แบบว่าบางทีเราไม่รู้เราก็ เราก็ทำจนจนรู้ นะฮะ แล้วก็ทักษะที่ที่ได้เรียนมาทั้งห้าปีมันก็เป็นพื้นฐานที่แบบทำให้เราไปต่อได้อีกยาวนะฮะก็ต้องขอบคุณคณะ นะครับที่ที่ที่เปิดสาขานี้แล้วก็ตอนนี้มากลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโหใหญ่โตแบบเป็นคณะที่ตอนนั้นอยู่ในคณะผลิตกรรมการเกษตรตอนนี้เป็นคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบสิ่งแวดล้อมและใหญ่ใหญ่โตแล้วก็มีทั้งอาคารมีอะไรหลายๆอย่างแล้วมีคณาจารย์ที่แบบพร้อมที่จะ ให้ความรู้กับ ศิษย์รุ่นเก่ารุ่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งเรื่องศิษย์ตอนนี้เรากำลังทำมีเริ่มสมาคมนะครับสมาคมศิษย์เก่ามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่รุ่นพี่เก่าๆที่จบลงไปเนี่ยแล้วก็มารวมตัวกันแล้วก็ช่วยชวนให้เข้ามาเกี่ยวกับทำงานเรื่องศิษย์เก่านะครับครับผม